การครั้งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อ สัมผัสธานี ที่นั่นทุกสิ่งมีผิวสัมผัสวิเศษที่เล่าเรื่องได้ เด็กหญิงมะปรางชอบวาดรูปแต่ภาพเธอมักดูแบนราบไร้ชีวิตชีวา วันหนึ่งเธอพบพู่กันวิเศษที่กระซิบว่า ภาพของเจ้าขาดสัมผัสแห่งชีวิตจงไปตามหาผิวสัมผัสวิเศษทั้งหกทั่วหมู่บ้าน มะปรางจึงเริ่มต้นการผจญภัยโดยมีพู่กันวิเศษนำทาง พู่กันพาเธอไปที่ก้อนหินหยาบกร้านหินกล่าวว่า เราคือความเข้มแข็งแม้ขรุขระแต่ก็ทนทาน ที่ริมลำธารพู่กันนำเธอสัมผัสผิวน้ำใสน้ำกล่าวว่า เราคือความสงบเย็นและการสะท้อนความจริง บนท้องฟ้าพู่กันชี้เมฆนุ่มฟูเมฆกล่าวว่า เราคือความอ่อนโยนและความฝันอันแสนหวาน จากนั้นพู่กันพามะปรางไปหาพื้นหินแข็งพื้นดินกล่าวว่า เราคือความมั่นคงที่รองรับทุกชีวิต ในถ้ำพู่กันนำเธอหาคริสตัลมันเนาคริสตัลกล่าวว่า เราคือความงดงามที่สะท้อนแสงแห่งความหวัง และสุดท้ายพู่กันพามะปรางมาหยุดที่หนังสือเจ้าหนังสือกล่าวว่า เราคือความลึกลับและเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ในกาลเวลา เมื่อมะปรางรวบรวมผิวสัมผัสทั้งหกเธอก็วาดภาพอีกครั้งคราวนี้ภาพของเธอมีชีวิตขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ภาพภูเขาดูแข็งแกร่งและขรุขระส่วนภาพท้องฟ้าก็ดูนุ่มฟูราวกับก้อนเมฆ มะปรางเรียนรู้ว่าศิลปะคือการผสมผสานเรื่องราวและสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจภาพวาดของมะปรางจึงเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและเรื่องราวที่ทุกคนสัมผัสได้เสมอ